สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้จะมาอัปเดตการถอนเงินจากแท็บคอยให้ ใครที่ยังไม่มีแท็บคอยสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ ส่วนใครที่ยังข้องใจว่าแอปนี้เขาจ่ายจริงไหม ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะ เดี๋ยวนุชจะให้ดูบันทึกการถอน แท็บคอยในคลิปที่แล้วอ่ะ ตัดต่อคลิปไปแล้วแล้วยอดเงินยังไม่เข้า ยอดเงินเพิ่งเข้าตอนนี้เอง นี่นะคะ การแลกรับสำเร็จ สองร้อย บาท เดี๋ยวพาไปดูในแอป True Money Wallet นะคะ ว่ามันมียอดเข้าจริงไหม ซึ่งยอดเงินที่เขาจ่ายจะจ่ายอยู่ที่ สองร้อย บาทผ่าน Player Max รายการ นี่นะคะ ยอดเงินเข้า สองร้อย บาทจาก Player Max ไม่ต้องลงทุน ไม่เสียค่าธรรมเนียม ไม่ อืม จะบอกยังไง คือไม่ ไม่ต้องมานั่งเสียดายว่า โห อุตส่าห์ทำมาได้ อุตส่าห์หามาได้ ก็โดนหักไปหมดเนี่ยไม่ต้อง เพราะว่าตัวนี้จ่ายจริงไม่เสียค่าธรรมเนียม ก็ลองดูแล้วกันนะคะ สำหรับคนที่ เอ่อ เป็นสายเกม อยากหาเงินฟรีจากการเล่นเกม อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะ ก็ลองดู ส่วนใครที่อยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมก็สามารถดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการมาอัปเดตการถอนเงินสั้นๆของแท็บคอย ใครชอบฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ